วันนี้กิฟจะมาขอแนะนำว่าการซื้อบ้านทาวน์เฮาส์ที่อยู่แถว Herndon Virginia นะคะ มีประโยชน์มากมายยังไง นอกจากจะอยู่เองแล้วก็ยังได้ผลกำไรจากการอยู่โดยที่ว่าราคาเพิ่มขึ้นมานะคะ วิดีโอนี้จะมาแชร์ให้พวกเราเห็นว่าลูกค้าของกิฟเนี่ยซื้อบ้านสองหลังในระยะเวลาไม่นานได้ขายแล้วได้กำไรเยอะมากเลย
You got me running, you got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up.
โอเค Herndon Virginia เนี่ยคืออยู่ที่ไหน อันนี้นี่คือ Toll Road นะคะ แล้วก็ Herndon เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางไปสนามบินนะคะ นี่คือเป็นเขต area เอาเป็นว่าเดี๋ยวกิ๊บ pull map ให้ดูดีกว่า อันนี้คือ Northern Virginia นะ มีบ้านเนี่ยเยอะมากเลย บ้านมี average ราคาเนี่ยก็แตกต่างกัน วันนี้เราจะเอาภาพรวมให้ดูก่อน อันนี้เวลาเรา search ใช่ไหมคะ เนี่ยบ้านราคา สามแสน ถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยอยู่แถว Northern Virginia ก็คือเป็น Fairfax County เนี่ยนะคะ จาก map เนี่ยจะได้อะไรบ้าง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำขึ้นไป แล้วก็เป็นไม่ใช่คอนโดนะคะ เป็นเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยจะได้อยู่ประมาณไหน ถ้าเปิดดูจาก map แล้วเนี่ยมันก็จะโชว์รายละเอียดประมาณเนี้ยค่ะเอ่ออยู่ตรง Fairfax ก็คือสวยหน่อย คือเป็นบ้านกำลังจะสร้างขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะ คืออันนี้อัดหลังเนี่ย under contract ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้าน ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำครึ่ง ได้สอง car garage มาดูซิว่าหลอดใหญ่ไหม ก็อยู่ที่ point จุด seventeen acre lot เนี่ย ก็คือถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ Herndon เนี่ย นอกเมืองมานิดนึง แต่ไม่ถือว่าเป็นบ้านนอกนะคะ อยู่กันแบบสบายๆ เพราะว่าไม่ไกลจากสนามบิน ไอ เอ ดี คือเป็น International Dallas Airport เดินทางเนี่ยโรงเรียนก็สะดวก เพราะว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนค่อนข้างจะดีนะคะ อยู่ใน Fairfax County ติดระหว่าง Fairfax County กับ Loudoun County ซิกก็ได้ Fairfax มาทางตรงนี้ก็ต่อกับ สี่เก้าห้า ซึ่งจะเป็นทาง Beltway ซึ่งต่อไปทาง ดี ซี หรือต่อไปทาง Richmond นะคะ ค่อนข้างจะ traffic area ก็คือบ้านก็แพง คนก็ใช้เดินทางเยอะเนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่า Northern Virginia Maryland ดี ซี เนี่ย เราก็คือเป็นเมืองหลวงเนาะ ดี ซี ก็คือมาจากอยู่ฝั่งนี้นะคะ District of Columbia เนี่ยเห็นไหม Washington ดี ซี อันนี้คือคนที่ไปทำงาน ดี ซี หรือว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ถ้าอยู่แถว Virginia เนี่ยเขาก็ไม่ทำทำงาน ดี ซี หรอกค่ะ ก็จะมีพวกค่ายทหาร อย่างเช่นค่ายทหารแถวเพนตากอนก็จะอยู่แถวนี้นะคะ อยู่ตรงอาร์ลิงตันนะคะ ค่ายทหาร แล้วก็จะมีพวกบริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่น Amazon Amazon เนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามา อยู่แถวอาร์ลิงตัน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ Herndon Virginia เหมือนที่กิ๊บบอกเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นนะคะ Reston เนี่ยค่ะเดี๋ยวพูให้ดู map นิดนึง ก็คือเนี่ยคือ Herndon แล้วก็ Reston แถวนี้เนี่ยจะมีรถไฟต่อมาจากแถวอาร์ชเบิร์นนะคะ ตรงนี้ยาวมาเลยค่ะ ยาวไปถึงเมืองวอชิงตันดีซีเลย Herndon Virginia นะคะ มันจะอยู่จากวอชิงตันดีซีเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าไมล์ ถ้าเกิดว่า รถไม่ติดเนี่ยก็จะประมาณ สามสิบ กว่านาที สามสิบห้า นาทีไม่เกินนี้นะคะ แต่ว่าถ้ารถติดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงได้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ขึ้นไป เอ่อถามว่าดีไหม ก็ดีอะค่ะ เพราะว่าเราซื้อในในในซื้อเป็นโลเอ่อ location เนาะเวลาซื้อ real estate ซื้อบ้านเนี่ย เราก็จะบอกว่าเออซื้อบ้านในนาม location จะดีกว่า จะแชร์ให้ดูว่าลูกค้ากิฟสองคนซื้อบ้านไม่ไม่นานเท่าไหร่นะคะ คนนึงเพิ่งซื้อแค่ปีเดียวเอง แล้วก็แล้วเขาก็จำเป็นต้องขาย แล้วเขาก็ได้กำไรเกือบ หกหมื่นห้าพัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันดีมากเลย เพราะว่าราคาที่บ้านที่อยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะ appreciate เพราะ location นะคะ ส่วนบ้านลูกค้าคนที่สองเขาซื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็ขาย ซึ่งคือขายก็เกือบกำไรก็เกือบแสนเหมือนกัน คือ overall เนี่ย location ดีเนี่ยก็คือไม่ขาดทุนนะคะ ดูบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้คือเป็นบ้านลูกค้ากิฟเอง บ้านหลังนี้อยู่แถว Herndon ลูกค้าซื้อมาเมื่อ สองพันสิบสี่ นะคะ อันนี้คือบ้านลูกค้าเราเขาซื้อมาเห็นไหมเขาปิดตอนสอง สองพันสิบสี่เขาซื้อมาตอน สองแสนสองหมื่น เองค่ะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครึ่งนะคะเขาซื้อมา สองพันสิบสี่ แค่ สองแสนสี่หมื่น อ่ะดู location อีกก็ได้ location เนี่ยใกล้กับสนามบินมากเลยค่ะ ขึ้นขึ้นรถจากตรงนี้เลยเข้ามาตรงนี้ไปสนามบิน แล้วก็ตรงนี้ไปไหนได้บ้าง ก็คือมีรถไฟมีไฮเวย์นะคะ เป็น toll road highway ต่อยาวไปถึงเมืองวอชิงตันดีซีเช่นกัน แล้วก็เขตแถวแถวเรสตันไทสันเนี่ยเจริญมากเลย เอาคิดง่ายๆเขาตอนเขาซื้อมา สองพันสิบสี่ เนี่ยเขาซื้อแค่สองแสนสอง วันนี้เขาขายเท่าไหร่ ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมกิฟขายบ้านหลังนี้อยู่ที่สี่เอ่อ list ไปที่ สามแสนสี่หมื่น นะคะ สามแสนสี่หมื่น ภายในกี่ปี ไม่กี่ปีเอง ซื้อมา สองพันสิบสี่ ตอนนี้ สองพันอ๋อโอเค สิบ ปี ถือว่า สิบ ปีเนาะถ้าจะเฉลี่ยตอนนี้มัน สองพันยี่สิบสาม เนาะอ่าสิบ ปีเขาได้กำไรแสนสองเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือเป็นตัวอย่างคร่าวๆ แล้วดูมันดูหน้าตาบ้านเป็นยังไง บ้านหลังนี้เนี่ยนะ คือเขาก็อยู่ของเขาไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ซ่อมไปเรื่อยๆ แต่ว่าก่อนเขาจะขายเนี่ยเขาก็ได้ enjoy แบบครัวใหม่แล้วเขาทำพื้นใหม่เนี่ยนะคะ บ้านตอนเขาซื้อมามันไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะแล้วเขาก็ทำครัวใหม่ แต่ว่าเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ใหม่วาววาวมากเท่าไหร่เห็นไหมครัวก็เออมีเตาแก๊สใหม่ มี dishwasher มี counter top ใหม่ แล้วก็เขาทำห้องน้ำเพิ่มเนี่ยนะคะ จาก half bath จำได้ไหมคะเมื่อกี้เห็นเห็นนั้น แล้วก็นำมาเป็น full bath แล้วก็บ้านทาวน์เฮาส์เป็นหลังเล็กๆเองค่ะสองห้องนอนสอง full bath ซึ่งเขา add ทำคือเขาเขาทำปรับปรับใหม่ห้องน้ำกับครัวนะคะ หลังนี้ก็อีก sample หนึ่งที่กิ๊ฟเพิ่งขายไปนะคะ หลังนี้ก็อยู่ Herndon เหมือนกันค่ะ Refraction Lane เดี๋ยวนะ เอาให้ดูกันว่า Refraction Lane อยู่ตรงไหน หลังนี้เนี่ยค่อนข้างจะออกจากตลาดไม่นาน เอาคร่าวๆเนาะเปิด comparable ให้ดูจะได้เห็นกันชัดๆเจนเจนๆเลย หมู่บ้านเดียวกันเลยค่ะ Refraction Lane มีลูกค้าคนหนึ่งเขาซื้อ บ้านเนี่ยเมื่อปีที่แล้วโอเคนะเขาซื้อเมื่อปีที่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาตอนแรกเขาจะซื้อแบบลงทุนให้พนักงานอยู่เพราะเขาเปิดร้านอาหารนะคะแล้วทีนี้เผอิญว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็เลยขายร้านพอเขาขายร้านแล้วเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาจะต้องคงต้องขายบ้านไปด้วยกิ๊ฟก็บอกว่าปกติอะซื้อบ้านปีเดียวมันไม่ได้กำไรนะคะแต่เผอิญว่าปีที่แล้วอะ market มันร้อนแรงมากเลยเขาก็บอกเราก็บอกว่าด้วยความตลาดมันมัน high demand เนาะ selling เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นอาจจะ list ไปที่ราคา reasonable ก่อนละกัน เห็นราคาที่กิ๊ฟ list ไหมคะ list เนี่ยอยู่ที่สี่เอ่อสี่แสนสามห้าเห็นปะอ๋อ no no close list close list price คือสี่แสนนะคะ ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมราคา list สี่แสนแต่ว่ามีคนมา bid แข่งกันอะได้โอนที่สี่แสนสามห้าแล้วถ้าเกิดดูจาก history เมื่อกี้เขาซื้อมาสามแสนแปดแล้วภายในหนึ่งปีเนี่ยเขาเขาได้กำไรเยอะมากเลยนะ ถ้าคำนวณดีๆเนี่ย คือการซื้อบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ คือถ้าซื้อถูก location เนี่ย มันก็ไม่ได้ขาดทุนเลยอะค่ะเขาได้กำไรตั้งห้าหมื่นห้าหมื่นห้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียค่าเช่าให้พนักงานอยู่ด้วยเห็นไหมมีบ้านให้พนักงานอยู่นี่ป้ายกิ๊ฟเองเห็นไหมเนี่ยนี่คือ proof เพราะว่าตัวเองขายเอง สภาพบ้านก็ยังดูดีอยู่แค่ปีเดียวก็ไม่ไม่ได้ destroy อะไรเลย เพราะคนเช่าเขาก็โอเคอยู่นะ เสร็จแล้วเราขายเนี่ยภายในปีเดียวเลยค่ะ ดีไหม Herndon นะคะเป็น location ที่ดีมาก คือว่าลูกค้ากิฟสองคนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย คือซื้อแล้วเนี่ยอยู่ไม่นานก็ขายละ แล้วก็กำไรเห็นเห็นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบเชียร์ให้ซื้อนะคะ คือจริงๆแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าการซื้อบ้าน real estate เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ถ้าซื้อใน location ที่ที่เรามั่นใจโดยเฉพาะอย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเกิดมองว่าจะลงทุนอยากได้ค่าเช่าเท่าไหร่ ค่าเช่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย อันนั้นดูจาก market เลยนะคะกำไรเห็นเห็นนะคะ ลูกค้าสองคนพูฟมาแล้ว คนนึงได้กำไรปีเดียวห้าแสนห้าหมื่นห้าอีกคนนึงซื้อมาแล้วอยู่ไปด้วยกำไรแสนแสนสองคิดดูนะคะ อันนี้ไม่ดีได้ยังไงลงทุน real estate ตอบ <laughs> ถามว่าเชียร์ก็ไม่ถูกนะคะ ก็คือต้องเอาเงินมาลงทุนหรือไม่งั้นก็ถ้าเกิดคิดว่าเช่าบ้านเขาเนี่ยให้ลองเปลี่ยนใจมาความคิดมาเป็นซื้อดีกว่า ซื้อไปอยู่ไปไม่ต้องเสียค่าเช่า แล้วก็ให้ถึงเวลาเวลาผ่านไปมันก็ได้กำไรแล้วเราก็เอาตรงนี้ค่ะเป็นตัวต่อทุน ซึ่งเราอาจจะ move บ้านไปอยู่บ้านใหญ่ขึ้น หรือว่าทำอะไรก็ตามกับชีวิตของเราให้มันดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าการซื้อบ้านใน location ที่ดีเนี่ยก็คือเราไม่ขาดทุนแล้วที่สำคัญเนี่ยอยู่เองไปด้วยเลย <laughs> ใครสนใจอยากจะย้ายมาอยู่แถว Herndon Virginia กิฟอยากเป็น realtor ให้นะคะ จะช่วยให้เต็มที่เลยต่อรองให้เต็มที่ที่สุดเลย ยังไงแล้วติดต่อกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
You got, you got me running, you got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up.
Ooh, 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 ooh. Yeah. Ooh. Yeah, yeah, yeah. Yeah.